ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง patter1905 ในช่องภูมิพัฒน์คำวงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Bee Swarm นี่คือ เพราะคลิปที่แล้วผมเปิดตัวไปแล้ว แล้วคราวนี้มาเล่นจริงครับ ทุกคนอาจในคอมเมนต์อาจไปดูเลย จริงๆ ผมสารภาพไปตรงๆได้เลยครับ ผม ขี้เกียจ เล่น Blox Fruits โอ้แต่ว่าก็มันก็เวลตั้งเยอะ แต่ว่าผมจะทำคลิป Blox Fruits 15 ในวันนี้ครับ ผมจะมาทำและบอกเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ฉะนั้นคุณ ต้องดูคลิป Blox Fruits 15 ผม ประมาณสักทุ่มหนึ่งผมก็ลงแล้วอ่ะ Blox Fruits 15 น่ะ ฉะนั้นโอเคนะ ไม่ซีเรียสอย่าเครียด ผมทำแน่นอน ทำแน่นอนครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องใน Bee Swarm กันต่อ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ จะมา เฮ้ย ผมได้ไป คือตอนนี้เนี่ย คือหนึ่งเลยที่เราต้องทำตอนนี้เลยเนี่ย คือ น้ำผึ้งครับ ยังหมายถึงว่าผมต้องการเก็บ honey เอาไปทำเป็น เดี๋ยวนะ รอก่อน เอ๊ อุด ไปทำ quest ตามที่เขาสั่งเลยว่า bamboo โอ้ bamboo 10,000ก็ง่ายๆครับ ก็ง่ายๆครับพอดูสิ ให้มานิดหน่อย แต่ว่าต้องทำให้หมด โย โอเค ดีเลยครับทุกคน มันช่าง good job อะไรแบบนี้เนี่ย มันสุด good job โอเคทำ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าอันนี้ไอเขาเรียกว่าแม่เหล็กเนาะ magnet คล้ายๆ magnet ของshop นูแบร์แต่ว่าอันนี้คือ เป็น magnet จาก shop โบลแบร์ อันนี้เสร็จยังครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปต่อกัน ที่ pineapple pineapple อยู่ด้านบน ขึ้นไป โอเค งั้นเราไปกันเลย เดินไปรองเท้าก็เก็บ pollen ไป pollen มันก็คือดอกไม้นั่นแหละครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นคำนี้ไหมครับ เนี่ย pollen โอเคนะ สำหรับคนไม่รู้นะครับ มา ได้เท่าไหร่ โอเค เพิ่มมา2,000 โอ้ 1.5 ล้าน จะซื้อ parachute ดีไหมเนี่ย อ๋อ parachute ไพเปิล20,000จัดไป อ๋อจำได้ mantis ตั๊กแตนครับ ฆ่ามัน E I no easy ไม่ได้เล่นนานนะครับ แล้วก็พอจำได้ว่าเกมนี้ยังไม่ได้ cast ก็รีบมาเลยครับ เพราะว่ากลัวจะ ผมว่าเอามาเป็นเกมของผมนี่ก็ดีนะ แต่แรงบันดาลใจมาจากคุณซูโตคาครับ อย่าเพิ่งเต็ม โอ้ใกล้เต็มแล้วครับ แต่ว่าก็ฟาร์มเร็วอยู่นะ เพราะว่าของบราวแบร์เนี่ยมันง่ายๆครับ พอดูสิ มันแค่ไม่กี่หมื่น เนี่ย ไอของ lucky นะครับ ของ lucky landscaping Clover Field เหรอ Clover Fields โอเค โอเค Clover Field แล้วดู pollen ผมเก็บไปแบบเร็วมาก อันนี้ประมาณ4 นาทีแล้ว ก็นับว่าเร็วอยู่นะเนี่ย แต่ว่าคือฟาร์มเร็วมาก อ๋อยโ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 อเค เก็บน้ำผึ้งเก็บน้ำผึ้งรีบไปเก็บครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บน้ำผึ้ง ได้ด้วย โอเค เสร็จ เฮ้สามารถช่วยได้ เอาอีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวก็จะครบแล้ว เฮ้ยยับ ยับเรียบร้อยครับ เอาให้เต็มเลยแล้วกัน เพราะว่าใกล้ เต็มแล้วก็เอาให้เต็มเลยแล้วกันครับ เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว โอเค ร้อยครับ เต็ม let's go โอ้ บาวแบร์บาวแบร์บราว มิสเตอร์บาวแบร์ โอ้โห มีแค่นี้ เร็วๆ เอาตัวเดียว โอเคมากันแล้ว มาเร็วๆ รีบทำน้ำผึ้งเร็ว ให้เจ้านายครับ ให้ผมเอง เอาเลยรีบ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  ต้องใช้ ผมนี่น้ำผึ้ง pollen ก็ไม่ใช่น้อยๆครับ ถ้าใช้ตรงนี้ก็ปาไปเกือบนาทีหนึ่งนะไม่ก็30วิประมาณนั้น แต่เยอะค่อนข้างมาก กว่าจะดูดหมดนี่ก็นานมาก น้ำผึ้งผม ฉวยเยอะมาก 50,000แล้ว เหลือประมาณ40,000ครับ โอเค กินเวลาเป็นนาที เพราะว่าของผมนี่มัน ใหญ่มาก เอ400,000แล้ว เย400,000แล้วครับ เย ว้าว ว้าว โอเคกูจอ เฮ้ยเหลืออีกนิดหน่อยผมมันก็จะหมดแล้ว เยอะมากครับ เอาให้หมดเอาให้หมด แล้วใช่ไหมโอ้เกือบ450,000ไปหาบาวแบร์ด้วยเพราะว่าผมจะไปเอานี้ เนี่ย เก็บให้ถึง100,000ตอนนี้ผมเก็บ อยู่ที่57,000ฉะนั้นไปฟาร์มตรงนั้นต่อครับ ปั๊บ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 โอ้ โอ้เธอมาแย่งฉัน ไม่ นั่นคือใครโอ้เอาเดี๋ยวนะผมก็มีหมวก จอบ กูจอบ โอเคกำดอบกำดอบอายาอายา เดี๋ยวโอเค ได้ โอ้20,000อันนี้ผมเก็บเลยครับง่ายๆโคเวอร์ฟิลก็เก็บไปด้วยตรงนี้ก็เก็บไปด้วยอันนี้ผมจำได้ว่าเป็นต้นไม้ magic bean ฉะนั้นเอาให้หมดผมขุดเร็ว ขุดเลย แต่ว่ามันได้ pollen น้อยไงผมก็จะฟาร์มยาก ฉะนั้นฟาร์มยาก แต่ว่าเอาเหอะอย่างน้อยก็ได้ของดี เร็วๆ ฟาร์ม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  ร้อยหมดเหลืออีก10,000ประมาณ10,000เหลือแค่10,000ครับเอาให้หมดโอ้โอเค เ9,000แล้ว9,000แล้วครับ9,000แล้ว9,000แล้ว ผม โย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  อย่ามาแย่ง ขุดช้าด้วย แต่ว่าเขาก็ช่วยเราไหมไม่ศัตรู ขุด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  ศัตรูชัดๆ หน้าตา เกลียดเธอหน้าตาแย่มาก ทำไมเกลียดครับหน้าตา แต่ว่าก็เป็น พอเขาชอบแบบนั้นก็ ช่างเขาไปเพราะว่าผมก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสแต่ว่าเขามา ไล่ผมอะ อ๋อหลายคนอย่าหลายคนบอกว่าหลายคนนี่จะไม่ดี โอเคกูชอบ ว้าวว้าวว้าว เขาก็อาจจะช่วยเราบ้างก็ นับว่าเราสามารถช่วยกันได้นี่คือความช่วยกัน โอเค รีบเก็บ Treat ได้เก็บมาอีก Royal Jelly ใช่ต้องการมาก โอเค ตรงนี้ด้วย Royal Jelly ก็ Treat หมดแล้วนะ โอ้ยังเหลืออีกเลยเนี่ย โอ้ โห เยอะมาก น่าหมดแล้วครับ น่าจะหมดแล้ว โอ้ยอีก20,000ก็เก็บไปให้หมดเลยแล้วกัน น้อยก็นับว่าเป็นการขุดไปด้วย ทำไมผมไม่เริ่มนับตั้งแต่หนึ่ง อ๋อ ผมเล่นมาก่อนแล้ว ผมเล่นมาหลายปีแล้ว ผมจะสร้างใหม่มันก็ จะเริ่มใหม่ดีไหม ไม่ครับ ว่านี้ดีกว่า เริ่มจากตรงนี้นะครับ ป้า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  โอเค โอ้ยยากจัง ของใครเนี่ยแบ็คแบร์หรือเปล่า ถ้าจะใช่ ถ้าจะของแบ็คแบร์ ปับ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 โอเค โอเคป๊บ ลืมมอง ผมต้อง ปับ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 โอเค เหลือประมาณ5,000ก็นับว่าง่ายๆครับ 5,000 นี่ผมทำสถิติมาได้ ป้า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 อย่าทำเสียงเลยครับ เขาจะรำคาญ โอเค เหลืออีกแค่3,000เท่านั้น ปุ่มเหลืออีก1,000ครับ เอาให้จบ เอาให้ครบ ผมทำมาตั้งเยอะโย ว่าแล้วแบ็คแบร์ แบ็คแบร์ว่าแล้วครับ ของแบ็คแบร์ฟาร์มอีกสักนิดหน่อย ก็ไปกัน เราฉันมีเรื่องจะคุย โอเค เอได้หมื่นแค่10,000อ๋อ ก็เราแค่นั้นเราก็ต้องได้ของแบ็คแบร์ แบ็คแบร์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมา Rhino Beetle มาจัดการ ตาย ไม่ได้โจมตีผมเลย เละแล้ว ไป โอ้โห easy game easy easy ครับ ไปหา Black Bear ผมว่าได้ตังค์หลายหมื่นอยู่นะ เพราะว่าผมทำ quest Black Bear มานานอยู่ หลายรอบอยู่ เกือบ10รอบ โอเค โอ้ 75,000โอเคครับนะ ฮันนี่ได้ตั้ง500,000ไปแล้ว ให้อะไร โอ้200,000เลยเหรอ blue เหรอ ของ blue ก็ต้อง bamboo เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยได้ blue flower มันนิดเดียว ฉะนั้นควรไปที่ ที่นี่เลย ให้เยอะไหม ก็ให้เยอะอยู่ เอามากองรวมกันแล้วก็โจมตีหมด ง่ายๆ bye bye จบ เฮ้บลูเบอรี่ เฮ้ เร็วๆเลย โอเค perfect super perfect เราต้องฟาร์มแบบรวดเร็ว อ้าว เราสอดคล้องกันเนี่ย เอาจริงด้วยครับ อันนี้ก็ นับว่า ทำ quest บาวแบร์ไปด้วยบาวแบร์บาวแบร์ Adventure Assault Adventure นับว่าเป็นการเก็บ blue pollen มา หลายหมื่นอยู่หรอก เพราะว่าดูสิครับ ถ้าเก็บของ black bear ได้ประมาณ 10,000ประมาณ13,000เราก็จะได้ blue flower เพราะนี่เป็น bamboo field แล้ว bamboo field pollen เยอะ เฮ้ โอ้ได้เยอะนะเนี่ย ใช้เล่นๆครับ แต่ว่าก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ คือเกมนี้นี่ก็นับว่าเป็น simulator อย่างหนึ่งเนาะก็ต้องเล่น จริงๆเป็นความชอบของผมนะครับ บางทีมันก็ชอบบางทีก็น่าเบื่อ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับ ฟาร์มกันต่อไปเลย โอ้ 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 ฟาร์มอย่างรวดเร็ว go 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 โอ้ อันนี้สามารถทำให้น้ำ pollen เราไม่ได้ ไม่เต็ม สามารถช่วยได้บ้าง อย่างน้อยก็ช่วย โอเค สามารถช่วยได้อ้าว ตรงนี้มีเหรอ โอเค ดีเลย ปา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  โอ้ ถ้าว่าของ black bear นี่ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรดู จาก15,000จาก100,000มา150,000โอ้50,000ก็เยอะพอสมควรแต่ว่าก็เท่าอันเนี้ย แต่ว่าผมว่า bamboo เนี่ยแหละสามารถเก็บได้เยอะกว่า เก็บได้เยอะที่สุดแล้วหรือไม่ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่า ไม่ใช่ที่ field นี้ field นี้ มากกว่า โอเค ผมก็จะไลค์แล้วก็ คุณก็จะได้ ผมของผมฟรี หรือพูดง่ายๆ คือได้ของผมอ่ะ หมายถึงว่าคุณได้หัวใจจากผมทำไมคุณพูดถูกใจฉัน เช่น ก็ควรไปตรงนี้อย่างเจ้ากะปินะครับก็คอมเมนต์ใน เอาเต็ม ทีนี้นิดเดียว <laughs> ไม่เป็นไร กลับทางนี้ก็ได้เร็ว เร็วอยู่มั้ง ผมมีอยู่สองทางถ้าสมมุติเราอยู่แถวนี้เนี่ยคือทางอันเนี้ยจะเร็ว และมีอีกทางหนึ่งที่ผมชอบ ว้า ทางนี้ก็จะเป็นทางลับด้วย แต่ว่าต้องวิ่งเร็วหน่อยครับเพราะว่ามี โอ้ หมีดำ10,000นับว่าเยอะ นี่ถ้าเราออกจากทางนี้จะมาโผล่ทางนี้ก็นับว่าไปบ้านได้อยู่นะครับแต่ว่ามันเร็วแต่ว่ามันช้ากว่าไอ้ทางนั้นอ่ะปิ้วมาหล่นตรงประมาณแถวนี้ประมาณมันควรจะหล่นมาตรงนี้ถ้าเราไม่ขยับแต่ว่า จะหล่นมาตรงนี้ถ้าสมมุติเราขยับก็ งั้นควรใช้ ticket ดีกว่าไหมเนี่ย ใช้ ticket ดีกว่าไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่ใช้ไม่เป็นไรหรอก ใช้นี้ก็ได้ โอ้ผมสามารถทำได้600,000เลยเหรอเนี่ย ก็เป็นความรวดเร็วเพราะว่าเก็บทั้งน้ำผึ้งแล้วก็ quest ด้วยต้องทำ quest กับเก็บน้ำผึ้งเก็บ pollen เพื่อเอามาทำน้ำผึ้งก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย วันนี้ผมว่าได้600,000ว้าว โอเคทำภารกิจ แบบที่จริงควรเอาไปซื้อ parachute ไหมร่มชูชีพอะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับว่าควรไหม หรือว่าควรซื้ออันไหนก่อนผมเพราะว่าผมยังมี ว่าผมตัดสินใจยังไม่ถูกว่า จะซื้อกระเป๋าก่อนไหมหรือว่าจะซื้อที่ขุดใหม่ก่อน นะครับแต่ว่าคุณคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ ถ้าคุณดูจบคุณคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะถูกใจ ให้ผมจะกดหัวใจให้นะครับถ้าคุณ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพราะว่าแปลว่าคุณดูของผมนาน ผมก็จะกดหัวใจให้แต่ว่าถ้าคุณคอมเมนต์นู่นนี่นั่น ไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็กดไลค์ให้นะครับผมกดไลค์ให้คุณ นะ ผมก็กดหัวใจให้แต่ว่า ถ้าคุณพูดถึงอันเนี้ยแปลว่าผมจะ subscribe คุณไหม ก็ไม่รู้อะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเดินดีขึ้น เพราะว่ามันกระเป๋ามันเบาไม่เกี่ยวครับเกม Roblox เขาไม่มีฟิสิกส์ โอ้กลางคืนแล้ว ว้าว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  ไป Blue Flower ดีกว่าครับเพราะว่า Blue Flower ใกล้ ใกล้มาก แดนดีเลียนโอ้ไม่ใช่แดนดีไลออน ทุกคนอาจสับสนครับ โอเคกูจอบ easy เก็บมารัว ครบยัง นิดหน่อยนิดหน่อยครับเก็บมาสักนิด ทำไมใช่อ๋อต้องไป Bamboo Field จำผิดที่ คิดว่าต้องเก็บ Blue Pollen แค่50,000ไม่ใช่ งั้นเก็บตรงนี้เพิ่มอีกสักหน่อย หวัดดีทุกคนตาย ครบ เฮ้ ครบแล้วไปเดี๋ยวไปละไป ทำ quest นี้ก่อนเพราะทำ quest ฆ่า Rhino Beetle ได้ตั้ง20ตัวแล้วงั้นเรามา รับตังค์กันเถอะ 8,000 น้อยจังอ่ะ ให้อะไรเนี่ย Final Showdown ผมจะเก็บหมดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับไปหา Brown Bear ก่อน Brown Bear Brown Bear ปล่อยผมทำ quest เสร็จแล้ว โอ้ เหมือนกับเราทำไปแล้วประมาณเกือบ1/3ของทั้งหมด เหมือนผมทำเพราะผมทำไปแล้ว40,000เกือบ50,000ฉะนั้นมารับ quest กันเถอะ quest เฮ้ได้20,000แล้วโอเคเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวัน เฮ้ตรงนี้ก็ได้ครับ ค่ะเชสซี่มา ตาย ร้อยครับ เก็บมาเก็บมาเก็บมา Blue Pollen Blue Pollen Blue Pollen โอเคโอ้ย งั้นยิงหนังสติ๊กไป ไป คุยา นี่ดีกว่า อันนี้ฟิลส์อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ผมกลับก่อนผมจะปิดคลิปแล้วเพราะตั้ง20นาทีแล้วเนาะ ว่านี่คือคลิปแรกของ Bee Swarm นะครับก็ ขอบคุณที่ ติดตามผมนะคลิปผมนี่ดีทุกคลิปเลย มั้ง งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับปิด quest ก่อนแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้เนี่ย กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ที่พูด เหมือนเป็นโพลนะครับเป็นโพล แล้วเป็นเหมือนให้คุณ คอมเมนต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมไปกดไลค์นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กด กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าแรงบันดาลใจผมนี้ได้มาจากท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้เกิน 5 วิว คลิปนี้เกิน 5 วิวนะครับ ผมคลิปนี้เกิน5 วิว ผมจะ ไม่ใช่อันนี้นะ ผมจะลงทุนด้วย นี่เลย ให้ถึง ผมย้ำอีกรอบ ให้ถึง5วิวนะครับ ถ้า คลิปนี้ถึง 5 วิวนะ เกิน 5 วิว เอาขอแค่ 2 วิวแล้วกัน ถ้าเกิน 2 วิว ผมจะอะไรรู้ไหมครับ 5 2 วิวกับ 1 ไลค์นะ ถ้าถึงแบบนี้ผมจะฟาร์ม แบบเยอะมาก คือพูดง่ายๆ คือผมจะฟาร์มให้มันเยอะมากเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กด sub ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปเรื่อยๆ เพราะไลค์ของท่านผู้ชม และก็วิวของท่านผู้ชม เป็นกำลังใจของผมทั้งหมด ผมคือยูทูบเบอร์ต้องลงมือทำคลิปเยอะมาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ